าย อ่า ค้าขาย มหาเสน่ห์โชคลาภ อ่า ทำมาค้าขายพระปิดตา นะครับ <coughs> เอ ก็เป็นพระ พระกิ่ง พระกิ่งพุทธชินราช รุ่นสองสามเก้า ชุดสามกษัตริย์ พิษณุโลก โอ้ย เอ๊ะผมอยากรู้หนึ่งครับ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นพวกชุดพระกิ่ง นี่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  นี่ผมอยากรู้อันนี้ <laughs> อันนี้คืออะไรครับ เอฟ ซี ขอความรู้หน่อยครับ ผมไม่รู้เรื่องพระเลย รู้นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวขออนุญาตแกะตรงนี้นะ อ่า แต่นี่มีพระพุทธจารย์โต นะครับ ครับ นี่ นี่ผม โอ้ อยากรู้เลย ใช่เบี้ยไหมครับ เบี้ยแก้ แต่เป็นรูปหอยแมนอยู่ดิ เนี่ย เบี้ย เบี้ยแก้วะ ถ้าเบี้ยแก้มีอีก อันนี้ใช่เบี้ยแก้หรือเปล่าครับ รบกวน สอบถามหน่อย น่า น่าจะใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เก็บในถุงนี้กัน แล้วก็ โอ้ย ดูไม่เป็นเยอะแยะเลย อันนี้ก็งง พระเครื่อง อืม ใครดูเป็นแนะนำหน่อยครับ อันนี้เป็น เออ อัน อันนี้ อันนี้รู้อยู่จตุคาม รามเทพด้วยเนาะ ให้คุดหน่อย กรอกอะไรป่ะเนี่ย ส่วนพระเหรียญพระคล้าย หลวงพ่อคล้าย นี่เหรอไม่รู้อยู่ในรุ่นที่เขาเล่นกันหรือเปล่า หลวงพ่อปลื้มอ่ะ หลวงพ่อปลื้ม มีหลวงพ่อปลื้มมีหลวงพ่อ โอ้ยเยอะแยะ อ๋อ เป็นที่ส่องพระ เปิดเอามาเลย โอ้ยเลนน่าจะไปแล้ว เลนไปแล้วนี่ไม่ชัดละ อืม แหวนหยก อะไรไม่รู้ เออไหนแหวนหยกนี่แหวนหยกต้องไปขัด โอ้ยส่องผ้ากันครับตาลายแล้ว